สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนะนะสายบันเทิงอีกสักรอบนะครับผมสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็มาทำการ test ตัวเอฟเฟกต์นอกนะครับให้กับพี่ๆนะได้รับชมกันนะครับเผื่อมีพี่ๆนะท่านใดที่กำลังหาเอฟเฟกต์นอกเอาไว้ลองเล่นคาราโอเกะนะครับผมตัวนี้ก็มีเข้ามาอยู่สองตัวนะครับตัวบนจะเป็นของ Alesis นะครับผม Microverb แล้วก็ เอ วัน ตัว Microverb นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์นอกนะครับเอาไปต่อใช้กับ mix ที่ไม่มีเอฟเฟกต์หรือที่มีเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้ได้นะครับต่อได้ อ่ะก็มาทำการ test ให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับหลังจากที่ได้ทำการ รีวิวเบื้องต้นไปก่อนหน้านี้นะครับผมในคลิปนี้มาทำการ test ให้ดูนะครับ ตัวบนนะครับผมเป็น Alesis Microverb นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ Input นะครับสัญญาณ Input ความแรงของสัญญาณเข้าตัวนี้ก็เป็นความแรงของสัญญาณออกนะส่วนด้านนี้ นี่สาม volume นี้ก็จะเกี่ยวกับตัวปรับของเอฟเฟกต์นะครับ volume ตัวนี้ก็จะเป็นเลือก หมายเลขโปรแกรมเอฟเฟกต์นะครับผม นี่เราเรามาลองกันที่หมายเลขหนึ่งกันก่อนนะครับ ตัวนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยนะครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบเริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบเริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็ค one ทดสอบทดสอบเริ่มเริ่มทดสอบ
ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับผม ปรับหางเสียงปรับ delay อะไรได้หมดนะครับ
เช็คเช็ค
พี่พี่นานะ ไปเลือกใช้ได้เลยนะครับผม
เช็คเช็คทดสอบเริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวลองเลื่อนไปที่โปรแกรมหมายเลขสองนะครับ
เริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบ เริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คทดสอบ
ตัวนี้โปรแกรมหมายเลขห้านะครับผม
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่
นะครับผมก็มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า preset นะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า user นะนี่ เลือกใช้ได้เลยนะครับผมเลือกใช้ได้เลย สำหรับท่านที่กำลังหาเอฟเฟกต์นอกนะครับเสียงดีๆนะเอาไว้ลองเล่นคาราโอเกะนะครับผม
เช็คทดสอบเริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบ
ตัวบนใช้งานได้ปกตินะครับผมมา test ตัว เอ วัน Microverb นะครับตัวล่างนะครับผม อันนี้ก็เริ่มที่โปรแกรมหมายเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเลื่อนไปที่หมายเลขหนึ่งนะครับผม อลองดูครับ ใช้ไม้สายนะครับผมต่อเข้าที่ด้านหลัง
เช็คทดสอบเริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบ
ตัวนี้ปรับหางเสียงของเอฟเฟกต์นะครับผม
เช็คเช็คทดสอบทดสอบเริ่มแล้วหนึ่งสองสามสี่ เลเลหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบทดสอบ
หรือจะไม่ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ปิดได้นะครับผมปิดได้เป็นเสียงสดๆนะลองฟังดูนะฮะ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบเลเลหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะประมาณนี้นะครับผม นะเดี๋ยวลองเลื่อนไปที่โปรแกรมหมายเลขสามนะครับ
เลเลหนึ่งสองเช็คทดสอบทดสอบเลหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบเล เช็ค one ทดสอบ เลเลหนึ่งสองเช็คทดสอบทดสอบ
ประมาณนี้นะครับผมเอาไปปรับเลือกใช้ได้นะครับ โปรแกรมหลากหลายเลยนะครับผม สำหรับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นอกใช้งานได้ปกติทั้งสองตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบนบ้านราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ